ครับเพื่อนๆครับพบอีกแล้วนะครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะครับ ผมจะมาแนะนำต่อนะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับ เนื่องจากเปิดลงทะเบียนสิทธิ์คนละครึ่งรอบที่2นะครับ มีคนที่ลงทะเบียนไม่ทันนะครับ บางคนก็แชทมาถามผมว่าอ้าวพี่ไหนว่าเปิดรอบ2ไงทำไมมันเปิดน้อยจัง ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับคำว่าเปิดรอบ2เนี่ยไม่ใช่ว่าเปิด ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับ คือการนำสิทธิ์คนที่มีปัญหาในรอบแรก10 ล้านแรกนะครับ ก็คือเก็บตกคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ หรือว่าไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับ มันก็เลยได้แค่2ถ้าผมใจผิดนะ2,400,000นะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ แต่บางคนเข้าใจผิดว่าเปิดรอบ2อีก10 ล้านสิทธิ์ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ผิดเข้าใจผิดนะครับ คือเปิดรอบ2เนี่ยคือนำสิทธิ์คนที่พลาดรอบที่1นะครับ มาเก็บตกก็คือ ยอดจึงได้แค่2,400,000นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับผมคือเดี๋ยวผมได้ข่าวมาอีกแล้วว่า จะมีการเปิดรอบที่3นะครับ จะมีการเปิดรอบที่3นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ ที่พลาดรอบ1รอบ2นะครับขอติดตามดีๆนะครับ ว่ารอบที่3นั้นจะเปิดช่วงใดตรงนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่มีแน่ๆครับ 100% ก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนทันนะครับ ในรอบที่2ครับก็อย่าลืมนะครับรีบไปเปิดใช้สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับ เพราะตอนนี้รัฐบาลนะครับ ก็จะเพ่งเล็งไปที่คนที่เปิดใช้สิทธิ์แล้วไม่ได้ใช้ ก็จะรวบรวมข้อมูลนะครับ มาเปิดในรอบที่3อีกนะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่ารอบที่3เนี่ยเปิดใหม่ไม่ใช่นะครับ รอบที่3ก็คือรอบเก็บตกของคนที่2นะครับ รอบที่2นะครับนำมาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ ฉะนั้นแล้วสิทธิ์มันก็จะน้อยลงน้อยลงนะครับ อย่างรอบที่2นี่2,400,000รอบที่3นี้อาจจะเหลือแค่1 ล้านคนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ confirm นะครับ แต่ยังไงนะครับอย่าลืมนะครับ ให้เพื่อนคอยติดตามเกาะกระแสนะครับ ว่ารอบ3นั้นเปิดเมื่อไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะครับ และก็ขอให้กดติดตาม เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารดีๆนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ